ถ้าจิตใจของคุณเต็มไปด้วยความกลัว มันไม่เพียงแต่ทำลายโอกาสแห่งอัจฉริยภาพของคุณเท่านั้น แต่ยังส่งต่อคลื่นแห่งการทำลายไปยังผู้คนที่เข้ามาติดต่อกับคุณ และคุณก็ยังจะทำลายโอกาสของพวกเขาด้วย แม้แต่สุนัขหรือม้าก็ยังรู้ เมื่อเวลาที่เจ้านายของมันขาดความกล้า มันจะจับคลื่นแห่งความขลาดกลัวนี้จากเจ้านายของมันและ ประพฤติตัวตามคลื่นแห่งความกลัวนี้ออกจากจิตใจของคนอื่นไปยังอีกคนหนึ่งได้อย่างรวดเร็ว และส่งต่อได้เหมือนคลื่นเสียงที่ส่งจากสถานีไปยังเครื่องรับวิทยุ คนที่พูดจาหรือมีความคิดที่ไม่สร้างสรรค์ย่อมจะมีประสบการณ์ที่ได้รับผลจากการย้อนกลับในเชิงลบของคำพูดนั้นๆ แม้แต่ความคิดที่ไม่สร้างสรรค์โดยปราศจากคำพูดก็จะมีผลย้อนกลับมาที่คุณเช่นกัน พลังความคิดไม่สร้างสรรค์ที่ปล่อยออกมานั้นจะทำให้เกิดผลย้อนกลับได้หลายรูปแบบ ประการแรกซึ่งอาจสำคัญที่สุดก็คือ ผู้ที่ปล่อยความคิดที่ไม่สร้างสรรค์ต้องได้รับความเสียหายจากการสูญเสียจินตนาการสร้างสรรค์ของตัวเองไป ประการที่2อารมณ์ที่ไม่สร้างสรรค์จะทำให้ บุคลิกภาพไม่ดี ซึ่งจะแปรเปลี่ยนผู้คนให้เป็นปฏิปักษ์กับเขา ประการที่3ความเสียหายที่เกิดขึ้นจากความคิดเชิงลบไม่เพียงแต่มีผลต่อคนอื่นเท่านั้น แต่ยังฝังลึกลงไปในจิตใต้สำนึกของคนที่ปล่อยออกมาด้วย และมันจะกลายเป็นอุปนิสัยส่วนหนึ่งของเขาไป การทำธุรกิจในชีวิตจริงก็เพื่อที่จะประสบความสำเร็จ และเพื่อที่จะประสบความสำเร็จคุณต้องมีจิตใจที่สงบนิ่ง หาสิ่งจำเป็นสำหรับชีวิต และเหนือสิ่งอื่นใดเพื่อให้ได้มาซึ่งความสุข ข้อบ่งชี้แห่งความสำเร็จทั้งปวงเริ่มต้นจากพลังความคิด คุณสามารถควบคุมจิตใจของตัวเองได้ คุณมีพลังที่จะสร้างพลัง ความคิดใดก็ได้ที่ต้องการ ด้วยเหตุนี้คุณควรรับผิดชอบด้วยการใช้จิตใจไปในทางสร้างสรรค์ คุณเป็นผู้บังคับบัญชาชีวิตของตัวเอง เช่นเดียวกับที่คุณมีพลังที่จะควบคุมความคิดของตัวเอง คุณอาจจะชี้นำหรือแม้กระทั่งควบคุมสภาพแวดล้อมของคุณเอง ทำชีวิตให้เป็นตัวอย่างที่คุณต้องการ หรือคุณอาจจะเพิกเฉยไม่สนใจที่จะทำให้ชีวิตเป็นอย่างที่ตัวเองต้องการ และปล่อยให้ตัวเองล่องลอยไปตามกระแสแห่งสภาพการรอบตัวเหมือนอย่างเศษไม้ที่ล่องลอยไปในมหาสมุทร ปฏิบัติการของปีศาจร้าย นอกเหนือจากความกลัวทั้ง6แล้วยังมีสิ่งชั่วร้ายอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เราต้องทุกข์ยาก มันก่อตัวขึ้นจากความล้มเหลวและขยายตัวออกไปอย่างรวดเร็ว มันแนบเนียนจนเราไม่รู้ตัว ฝังรากลึกลงไปเรื่อยๆ รุนแรงยิ่งกว่าความกลัวทั้ง6เราขอเรียกสิ่งชั่วร้ายนี้ว่าความพร้อมที่จะยอมรับอิทธิพลเชิงลบ คนที่มั่งคั่งร่ำรวยจะปกป้องตัวเองจากอิทธิพลเชิงลบ ในขณะที่คนที่จมปลักอยู่กับความยากจนไม่เคยทำเช่นนี้เลย คนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องใดก็ตาม จะต้องเตรียมจิตใจของเขา ให้ต่อต้านต่ออิทธิพลนี้ ถ้าคุณอ่านหนังสือเล่มนี้เพื่อที่จะสร้างความร่ำรวย คุณ ควรตรวจสอบตัวเองอย่างรอบคอบเพื่อประเมินว่าตัวเองยอมรับอิทธิพลเชิงลบหรือไม่ ถ้าคุณไม่สนใจการวิเคราะห์ตัวเองก็หมายความว่าคุณได้สละสิทธิ์ที่จะบรรลุเป้าหมายที่ตั้งปณิธานไว้ ขณะที่คุณอ่านคำถามต่อไปนี้จงวิเคราะห์ตัวเองซื่อสัตย์กับตัวเอง จงปฏิบัติราวกับว่าคุณกำลังค้นหาศัตรูที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ คุณต้องจัดการกับความคิดผิดพลาดที่ตัวเองก่อขึ้น เหมือนอย่างที่เผชิญกับศัตรูในชีวิตจริง คุณสามารถปกป้องตัวเองจากศัตรูในชีวิตจริงได้เนื่องจากมีกฎหมาย ตำรวจ และศาลคอยจัดการให้ แต่สำหรับสิ่งชั่วร้ายที่7นี้ยากที่จะจัดการ เพราะมันจะโจมตีโดยไม่รู้ตัวทั้งเวลาที่คุณหลับและตื่นยิ่งไปกว่านั้น เรายังมองไม่เห็นอาวุธของมันอีกด้วย เพราะมันเป็นสภาวะจิตใจล้วนๆ อิทธิพลเชิงลบเป็นอันตรายอย่างยิ่ง เพราะมันจะมาในรูปแบบที่แตกต่างกัน บางครั้งมันเข้ามาในจิตใจผ่านคำพูดที่ปรารถนาดีของเพื่อนและญาติพี่น้อง บางครั้งก็เข้ามาผ่านทางทัศนคติของตัวคุณเอง มันมีอำนาจสังหารเราเหมือนยาพิษ แม้ว่าความคิดอาจทำลายเราไม่ได้รวดเร็วนักก็ตาม วิธีการปกป้องตัวเองจากอิทธิพลเชิงลบ ไม่ว่าจะเกิดจากตัวคุณเอง หรือเป็นผลเชิงลบจากคนรอบตัวก็ตาม การที่จะปกป้องกันคุณเองจากอิทธิพลเชิงลบนั้น จงตระหนักไว้ว่าพลังแห่งความตั้งใจของคุณจะเป็นตัวต่อต้าน คุณต้องใช้พลังแห่งความตั้งใจจริงอย่างต่อเนื่อง จนกว่ามันจะสร้างภูมิคุ้มกัน เพื่อต่อต้านอิทธิพลเชิงลบที่เข้ามาจิตใจได้เป็นผลสำเร็จ จงตระหนักว่าโดยธรรมชาติแล้วทั้งคุณและมนุษย์ทุกคนมีความเกียจคร้านเฉยชาและพร้อมที่จะยอมรับคำชี้แนะให้ตัวเองอ่อนแอ จงตระหนักว่าโดยธรรมชาติแล้วคุณพร้อมที่จะยอมรับความกลัวทั้ง6และจะต้องสร้างนิสัยเพื่อต่อต้านความกลัวเหล่านี้ จงตระหนักว่าอิทธิพลเชิงลบที่มีผลต่อคุณผ่านจิตใต้สำนึกของตัวคุณเอง และยากที่จะรู้ตัว จงปิดกั้นจิตใจของคุณจากใครก็ตามที่จะทำให้คุณซึมเศร้าหรือท้อแท้ ไม่ว่ากรณีใดทั้งสิ้น หยุดยั้งทุกสิ่งที่เข้ามาชักนำให้คุณรู้สึกไม่ดี และทำให้ตัวเองเจ็บปวด จงพยายามมองหากลุ่มคนที่มีอิทธิพลต่อคุณในการคิดและลงมือทำเพื่อตัวคุณเอง ขณะที่พวกเขากำลังพยายามช่วยให้คุณสมหวัง ก็อย่ามองว่าเป็นปัญหา ไม่มีข้อสงสัยเลย ความอ่อนแอที่พบบ่อยที่สุดของคนเราก็คือ ความเคยชินที่จะเปิดรับอิทธิพลเชิงลบจากคนอื่น ความอ่อนแอนี้สร้างความเสียหายได้มากกว่าอย่างอื่น ก็เพราะคนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะมัน คำถามต่อไปนี้ออกแบบมาเพื่อช่วยให้คุณมองตัวเองอย่างที่เป็นจริง คุณควรอ่านคำถามให้ครบ แล้วหาวันที่มีเวลาว่างๆ อีกวันหนึ่งเพื่ออ่านอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับตอบคำถาม ตัวเองทีละคำด้วยการพูดออกมาดังๆพอที่คุณจะได้ยินเสียงตัวเองวิธีนี้จะทำได้ง่ายขึ้นที่จะซื่อสัตย์กับตัวเอง คำถามเพื่อวิเคราะห์ตัวเองคุณมักจะบ่นบ่อยๆว่ารู้สึกแย่หรือไม่ถ้าใช่อะไรเป็นสาเหตุ คุณคอยจับผิดคนอื่นด้วยเรื่องขัดใจเพียงเล็กๆน้อยๆใช่หรือไม่ คุณมักทำงานผิดพลาดบ่อยๆหรือไม่ถ้าใช่เป็นเพราะอะไร คุณพูดส่อเสียดให้ผู้อื่นรำคาญใจหรือไม่ คุณจงใจหลีกเลี่ยงที่จะมีความสัมพันธ์กับผู้อื่นหรือไม่ถ้าใช่เป็นเพราะอะไร คุณมีปัญหาอาหารไม่ย่อยท้องอืดบ่อยๆใช่หรือไม่เป็นเพราะอะไรอะไรเป็นสาเหตุ ชีวิตของคุณดูไร้ความหมายและสิ้นหวังในอนาคตหรือไม่คุณชอบอาชีพที่ตัวเองทำอยู่หรือไม่ถ้าไม่เป็นเพราะเหตุใด คุณรู้สึกสงสารตัวเองบ่อยๆหรือไม่ถ้าใช่เป็นเพราะเหตุใด คุณอิจฉาคนที่เก่งกว่าคุณหรือไม่ คุณใช้เวลาส่วนใหญ่คิดเกี่ยวกับความสำเร็จหรือความล้มเหลวเมื่ออายุมากขึ้นคุณมั่นใจในตัวเองมากขึ้นหรือยิ่งสูญเสียมันไป คุณได้เรียนรู้บางสิ่งที่มีค่าจากการทำผิดพลาดหรือไม่คุณยอมให้ญาติพี่น้องบางคนหรือคนที่รู้จักกันทำให้คุณกังวลต้องกังวลใช่ไหมถ้าใช่ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น บางครั้งคุณตื่นเต้นกับชีวิตแต่บางครั้งก็ท้อแท้หมดกำลังใจใช่หรือไม่ ใครเป็นคนที่สร้างแรงจูงใจให้คุณมากที่สุดและอะไรคือเหตุผลคุณอดทนต่ออิทธิพลเชิงลบที่ทำให้ท้อแท้หรือไม่คุณไม่ค่อยใส่ใจบุคลิกภาพของคุณท่าทางของคุณเองใช่หรือไม่ถ้าใช่เป็นตั้งแต่เมื่อไหร่และทำไม คุณเรียนรู้วิธีการเพิกเฉยต่อความยุ่งยากด้วยการทำตัวให้ยุ่งเข้าไว้หรือไม่ เวลาขอให้คนอื่นทำตามที่สิ่งที่คุณคิดคุณคิดว่าตัวเองเป็นคนที่ต้องพึ่งพิงคนอื่นหรือไม่ มีสิ่งรบกวนใจที่ทำให้คุณรำคาญมากน้อยเพียงไรและทำไมคุณจึงยอมทนอยู่กับมัน คุณใช้สุรายาเสพติดบุหรี่เพื่อคลายความกังวลหรือไม่ถ้าใช่ทำไมไม่ลองใช้พลังแห่งความตั้งใจจริงแทน มีคนคอยกวนใจคุณอยู่หรือไม่ถ้ามีเป็นเพราะเหตุใด คุณมีเป้าหมายที่แน่นอนหรือไม่ถ้ามีคืออะไรและมีแผนการอะไรที่จะบรรลุเป้าหมายนั้นหรือไม่ คุณเป็นทุกข์กับความกลัวทั้ง6หรือไม่ถ้าใช่เป็นความกลัวประเภทใด คุณได้พัฒนาวิธีการปกป้องตัวเองจากอิทธิพลเชิงลบที่มาจากผู้อื่นหรือไม่ คุณใช้การเสนอแนะตัวเองเพื่อสร้างทัศนคติที่เป็นเชิงบวกให้แก่จิตใจบ้างหรือไม่ สิ่งใดมีค่าต่อคุณมากที่สุดและได้ครอบครองทรัพย์สินหรือสิทธิพิเศษของศักยภาพแห่งการควบคุมความคิดตนเอง ของตัวเองไหม คุณถูกคนอื่นชักจูงได้ง่ายๆทั้งๆที่ ขัดกับการตัดสินใจของตัวเองหรือไม่ ทุกวันนี้คุณได้เพิ่มคุณค่าให้กับคลังความรู้ หรือสภาวะจิตใจของคุณบ้างหรือไม่ คุณได้เผชิญหน้ากับสภาวะที่ไม่พึงประสงค์ หรือพยายามหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบหรือไม่ คุณได้วิเคราะห์ ข้อผิดพลาดและความล้มเหลว และพยายามหาประโยชน์จากมันหรือไม่ หรือว่าคุณมีทัศนคติว่านี่ไม่ใช่ธุระกงการอะไรของคุณ คุณสามารถจะระบุจุดอ่อนของตัวเองที่ทำให้เกิดความเสียหายมาสัก3ข้อได้หรือไม่ และจะแก้ไขมันอย่างไร คุณให้กำลังใจคนอื่นที่กำลังกังวลด้วยความเห็นอกเห็นใจหรือไม่ คุณได้เลือกประสบการณ์หรือบทเรียนในชีวิตประจำวันเพื่อช่วยพัฒนาตนเองบ้างหรือไม่ ตัวคุณเองมีอิทธิพลเชิงลบต่อคนอื่นบ้างหรือไม่ นิสัยแบบใดของคนอื่นที่รบกวนคุณมากที่สุด คุณมีความคิดเห็นเป็นของตัวเองหรือปล่อยให้คนอื่นมีอิทธิพลต่อตัวคุณเอง คุณได้เรียนรู้วิธีการที่จะสร้างสรรค์สภาวะจิตใจที่ทำให้คุณสามารถปกป้องตัวคุณเองจากอิทธิพลเชิงลบหรือไม่ อาชีพของคุณสร้างแรงบันดาลใจให้แก่ศรัทธาและความหวังหรือไม่ คุณรู้ตัวไหมว่าตัวเองมีพลังแห่งจิตวิญญาณพอที่จะทำให้จิตใจเป็นอิสระจากความกลัวทุกรูปแบบ ศาสนาที่คุณนับถือช่วยให้จิตใจของคุณดีงามขึ้นหรือไม่ ความรู้สึกว่ามันเป็นหน้าที่ของคุณในการที่จะแบ่งปันความรู้สึกเป็นห่วงเป็นใยกับผู้อื่นหรือไม่ ถ้าใช่ทำไม ถ้าคุณเชื่อว่านกชนิดเดียวกันเท่านั้นที่จะรวมกลุ่มกัน คุณได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวคุณเองโดยการศึกษาจากเพื่อนสนิทของคุณบ้างหรือไม่ คุณเห็นความเชื่อมโยงระหว่างคนที่ใกล้ชิดคุณที่สุดกับประสบการณ์ที่ทำให้คุณไม่มีความสุขหรือไม่ เป็นไปได้ไหมว่าบางคนที่คุณคิดว่าเป็นเพื่อนจริงๆแล้วคือศัตรู เนื่องจากเขามีอิทธิพลเชิงลบต่อจิตใจคุณ คุณใช้หลักอะไรในการตัดสินใจว่าใครช่วยเหลือคุณและใครสร้างความเสียหายให้กับคุณ เพื่อนสนิทของคุณมีอำนาจเหนือจิตใจคุณหรืออยู่ภายใต้อำนาจจิตใจของคุณ คุณใช้เวลา 24 ชั่วโมงเพื่ออุทิศให้กับเรื่องใด อาชีพของคุณ การหลับนอน การเล่น หรือการพักผ่อนหย่อนใจ แสวงหาความรู้ที่เป็นประโยชน์ ปล่อยเวลาให้สูญไปเปล่าๆ